สำหรับผู้ที่ลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยนะครับบางครั้งบางคราวนะเมื่อมันมีเรื่องของการซื้อขายในกองทุนบางกองมากกว่าปกติจะได้ยินการประกาศแจ้งจากทางบลจเจ้าของกองทุนว่าจะมีการนำเครื่องมือบริหารจัดการด้านสภาพคล่องเข้ามาใช้หลายคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันทำงานยังไงหลักการคืออะไรและทำไมมันต้องมี
ครับ
อ่าวันนี้ก็เลยอยากให้พี่เก่งมาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าไอ้เครื่องมือที่เขาใช้บริหารความเสี่ยงด้านสภาพคล่องของกองทุนรวมเนี่ยมันคืออะไร
รายการตอนนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ลงทุน
อืม
มากเลยนะครับ ทำให้เข้าใจนะฮะความเป็นไปของวงการนะสามารถปรับตัวได้นะครับ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะทำให้สบายใจมากขึ้นด้วยถ้าเราเข้าใจว่ามันคืออะไร
อืม อ่า
แต่ละกองทุนรวมเนี่ยนะครับเขาจะต้องมีการสำรองสภาพคล่องเอาไว้ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยก็จะมีการซื้อการขายตามปกติอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะถือกองทุนใดๆไปตลอด
อืม
นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะกำเงินสดอยู่ตลอดเวลา บางคนกำเงินสดก็อยากเอามาซื้อกอง บางคนถือกองอยู่จำเป็นต้องใช้เงินบางทีไม่อยากจะขายเพราะว่าภาวะตลาดเปลี่ยนนะ
อืม
เช่นจะไปซื้อที่ จะไปซื้อแหวนแต่งงาน
อ่า
จะไปซื้อรถพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับตลาด
อ่า
แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาเองที่ต้องใช้เงินนะครับ
อืม อืม
มันก็ต้องมีการสำรองสภาพคล่องไว้ให้กับผู้ลงทุน อาจจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดคืนให้กับผู้ลงทุนได้ ภายในวันสองวัน นี่คือเรื่องปกตินะครับ แต่อย่างที่พี่โตบอกมันจะมีบางครั้งบางคราวที่เกิดเหตุการณ์ไม่ปกติ
อืม
ซึ่งมักจะทำให้ผู้ลงทุนกังวลนะครับ หรือว่าเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติที่ผู้ลงทุนได้ใจ
อืม
อยากซื้ออะไรมากๆเป็นพิเศษนะครับ
อื
มันก็จะเกิดปริมาณธุรกรรมซื้อ
ม
มากเป็นพิเศษ หรือขายมากเป็นพิเศษนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดฝั่งขายมากเป็นพิเศษแหละ
อืม
นะครับ ถ้าเกิดปริมาณคำสั่งขายเนี่ยมันเกินไปกว่าสภาพคล่องตามปกติที่กองทุนเขาสำรองไว้ ถ้าไม่มีเครื่องมือมารองรับมันจะเกิดปัญหานะครับซึ่งปัญหาเนี้ยมันไม่ได้ส่งผล
อืม อ่า
แค่กับบลจ.หรือกองทุนเท่านั้นเองนะครับ
อืม
จะส่งผลต่อผู้ลงทุนเองด้วย ดังนั้นวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเครื่องมือเนี่ยที่วงการคิดค้นนะครับ แล้วกำหนดใช้ขึ้นมามันมีอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งเครื่องมือที่มีใช้กันเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด ประเภทนะครับ แต่จะมี
อืม
สอง ประเภทที่หยิบมาใช้กันบ้างแล้วในช่วงที่ผ่านมา เครื่องมือทั้งเจ็ดประเภทเนี่ยถ้าแบ่งแบบหนึ่งก่อนนะ แบบแรกเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อผู้ลงทุนในด้านของค่าธรรมเนียมการซื้อขาย
อืม
ปกติอาจจะมีค่าธรรมเนียมซื้อเท่านี้ ค่าธรรมเนียมขายบางทีไม่มีนะ แต่พอเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น เกิดต้องมีค่าธรรมเนียมขึ้นมา อันนี้จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งคือมีการจำกัดหรือจัดระเบียบนะครับ ธุรกรรมคำสั่งฝั่งขายนะ เราอยากได้เงินสดเนี่ย
อืม
ปกติก็ สั่งขายกี่บาทนะฮะต้องรอเงินกี่วันก็เป็นไปตามกำหนดของกองทุนรวมตามปกติ แต่ในบางช่วงเวลา เรื่องพวกนี้อาจจะไม่เป็นตามปกติก็ได้ แต่ว่ามันจะมีเครื่องมือมารองรับ เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่เกิดความเสียหาย
อื ม
แบบแรกเลยดีกว่านะครับ แบบแรกเรียกว่า side pocket นะครับ side pocket มันก็เหมือนตาม
อืม กระเป๋าเนี่ยนะ
กระเป๋ากระเป๋าข้างๆ
อา
กระเป๋าเล็ก กระเป๋าย่อมที่แยกไว้ต่างหากมันมี main pocket นะ
ครับ
กระเป๋าตังใหญ่ของเรา
อืม
side pocket กระเป๋าเล็กนะครับ การทำสิ่งนี้เรียกว่าการ set aside
อืม
คือตั้งแยกไว้เพื่อให้ไปอยู่ใน side pocket อ่าอย่างที่เห็นถ้าเห็นสองคำนี้พร้อมกันจะได้ไม่สับสนนะครับ
อา ครับ
set aside เป็นลักษณะเป็น verb
อืม
การกระทำอย่างหนึ่งเพื่อให้มันเกิด noun คือ side pocket
อา
นะครับสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อมีความกังวลนะครับ หรือว่ามีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับหลักทรัพย์ บางกลุ่มหรือบางบริษัทที่อยู่ในกองทุน
ครับ
นะครับ ในขณะที่ส่วนอื่นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร เช่นสมมุติว่ากองทุนนี้มีมูลค่า หนึ่งพัน ล้านบาท แล้วก็พบว่ามีประมาณ
อา
ห้า ล้านบาท ที่มีความไม่แน่นอนว่า
อืม
เอ๊ะ เขาจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งสุดท้ายอาจจะไม่มีปัญหาอะไรก็ได้นะครับ
อืม
เมื่อมีความไม่แน่นอนความกังวลถึงระดับหนึ่งเนี่ยนะครับ ทางบลจ.นะ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน สามารถตั้ง Side Pocket ส่วน ห้า ล้านบาท
อืม
ใน หนึ่งพัน ล้านบาทนั้นได้
ก็คือเหมือนกับว่าแยกห้าล้านบาทเนี่ยออกมาไว้ข้างๆก่อน
ถูกต้อง
ยังไม่ต้องไปยุ่งกับมันอา
ถูกต้องนะครับ แต่แปลว่ามูลค่าโดยรวมของกองทุนรวมนี้ไม่ได้เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบห้า นะ
ครับ
มันเท่ากับ เก้าร้อยเก้าสิบห้า บวก ห้า แต่ส่วนที่เราสามารถทำธุรกรรมซื้อขายนะครับ มีราคาหน่วยลงทุนได้ตามปกติเนี่ย มันจะเป็นส่วนของ เก้าร้อยเก้าสิบห้า
อืม
ที่ไม่ได้ถูกกันไว้อยู่ใน Side Pocket ส่วนที่อยู่ใน Side Pocket ห้า ล้านเนี่ยนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืมๆ
ก็ ก็กันแล้วแยกไว้ มีราคาของเขานะครับ เมื่อส่วนนี้ ห้า ล้านบาท มีความชัดเจนขึ้น ถือว่าเป็นตราสารหนี้นะครับ เมื่อครบกำหนดก็ได้เงินคืน ถ้าเป็นหุ้น
อืม
มีความผันผวนลดลง ราคาปรับเพิ่มขึ้น หรือนิ่งๆแล้วสามารถขายออกไปได้
อืม
นะครับ หรืออาจจะไม่ต้องขายนะ มีความชัดเจนเรื่องที่กังวล สมมติว่าไม่มี
อา
ก็สามารถจัดการนำเงินส่วนที่กันไว้ ห้า ล้านบาทเนี่ยทยอยคืนให้กับผู้ลงทุนได้นะครับดังนั้นเวลาเราเห็นการใช้มาตรการ
อืม
Side Pocket เนี่ยนะครับ วันแรกที่เขาใช้เนี่ยเราจะสังเกตว่าราคาหน่วยลงทุน หรือที่เรียกว่า เอ็น เอ วี เนี่ยจะลดลงนะครับ เป็นสัดส่วนเดียวกับ Side Pocket ที่แยกออกมาไว้ หรือว่าใกล้เคียงกันอ่ะราคา
อ๋อ
เอ็น เอ วี แต่ละวันเนี่ยมันมีผลจากราคาตลาดของหลักทรัพย์ที่มันขึ้นมันลงด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่าวันไหนมี Side Pocket เนี่ยมันจะมีผลของ Side Pocket ก็จะเห็นว่าอ่ะอยู่ดีๆ เอ็น เอ วี ลดลงฮวบฮาบ
อืม
ทันทีนะครับ ถ้าเรามาศึกษาเพิ่มเนี่ยเราจะเข้าใจว่ามันไม่ได้เกิดจากการขาดทุน เช่นกองทุนมีมูลค่า
อา
หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วมีการตั้ง Side Pocket ห้า บาท
อืม
นะครับ วันที่เขาตั้งเนี่ยคืนนั้นก็คงมีความตื่นเต้นกันนิดนึงนะ แต่พอรุ่งเช้าขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่าหน่วยลงทุนของกองทุนนี้มันจะเหลือ เก้าสิบห้าในส่วนที่ประกาศออกมาให้ประชาชนได้เห็นนะ
อืม
เก้าสิบห้า ถ้าเรา ทำความเข้าใจเนี่ยเราจะเข้าใจว่ามันไม่ได้ขาดทุน ห้า บาทนะ จากร้อยหนึ่งเหลือ เก้าสิบห้า ไม่ได้ขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มันมีส่วนหนึ่ง ห้า บาทที่ถูกกันไว้ข้างๆนะครับ
อื ม
ดังนั้นดูในภาพรวมเนี่ยเมื่อตั้ง side pocket แล้วนะเราต้องเข้าใจว่า ทั้งก้อนนี้มันยังคือ เก้าสิบห้า บวก ห้าอยู่นะครับ
อืม ซึ่งจริงๆดีมากเลยนะที่มาเล่ากันแบบนี้นะเพราะว่าถ้าสมมติว่าผู้ลงทุนเห็น มีกองที่ใช้มาตรการ Side Pocket
ครับ
เปิดมาปุ๊บ เอ็น เอ วี หายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่าง
ครับ
แตกตื่นแล้วนะ
แตกตื่น แตกตื่น
ห้าเปอร์เซ็นต์ หายไปไหนอยู่ๆขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์เออซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ใช่
ครับ
อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาแยกไว้ก่อนจริงๆมูลค่าทั้งหมดของมันคือรวมกันนะ
ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าไอ้ตรงที่แยกไว้ยังไม่เห็นใน เอ็น เอ วี วันนี้
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่าโอเคเข้าใจละ
ครับ ซึ่งเป็นไปได้ว่าในระยะต่อไปเนี่ยทางบลจ.อาจจะประกาศเพิ่มขึ้นมาก็ได้ว่าไอ้ส่วนที่เป็น side pocket เนี่ยมันเท่ากับกี่บาทต่อหน่วยนะครับ
ครับอืม
แล้วลงทุนก็สามารถเอาจับเลขมารวมกัน เราก็จะรู้ชัดเจน เรามีเงินเท่าไหร่
อ่าอ่าเข้าใจเลยครับแล้วก็ไม่ว่าผู้ลงทุนจะเห็นมาตรการแบบนี้ก็จะได้ไม่ต้องตกใจ
ครับผม
นะครับเขาเป็นมาตรการที่ลดความเสี่ยงแหละ
ครับ
อ่าโอเคครับ
ลดความกังวล ลดความเสี่ยง
อืมครับ
นะครับถ้าเราเข้าใจเราสบายใจได้มากขึ้นนะครับทีนี้จะมีอีกมาตรการหนึ่งที่เราเคยเห็นกันคือมีการใช้มาแล้วในอดีต
โอเค อืม
นะครับ ถ้าเราตั้ง side pocket แล้วเนี่ยนะครับ ปริมาณการขายนะครับ ส่วนจะเป็นการขายแหละยังมากอยู่นะครับ
อืม
ถ้าบลจ.ปล่อยไปโดยไม่ทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ บลจ.จะต้องขายสินทรัพย์ในกองทุนนั้นน่ะเป็นจำนวนมากในเวลาสั้นๆนะครับซึ่งคนที่เสียประโยชน์คือผู้ลงทุนเองนั่นแหละนะครับ
อืม อืม
เวลามี supply ของหลักทรัพย์เนี่ยกระจายไปในตลาด
อืม
จำนวนมากในเวลาเร็วเนี่ยราคามันจะตกลง
อืม
นะครับ แล้วคนที่เจ็บตัวก็คือผู้ลงทุนเอง
อืม
นะครับ ดังนั้นจะมีมาตรการอีกรูปแบบหนึ่งนะที่ในอดีตมีการใช้นะครับ เรียกว่า redemption gate นะครับ redemption ก็คือการไถ่ถอนนะ gate ก็คือประตูคอยคุมนะฮะ
อื
ไม่ให้สามารถไถ่ถอนได้ทั้งก้อนหรือก้อนใหญ่ในเวลารวดเร็ว
ม อ่า
เกณฑ์ในการกำหนดว่าอ่ะจะกั้นประตูนี้ด้วยเงื่อนไขยังไง อันนี้แล้วแต่บลจ.
อืม
เขาจะกำหนดขึ้นมา แต่โดยหลักการก็คือว่าเราสั่งขายกองทุนหนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม
หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วกองนั้นเนี่ยถูก เลือกใช้มาตรการ redemption gate นะครับ หนึ่งร้อย บาทเนี่ยปกติถ้าในภาวะปกติเราอาจจะได้เงินคืนพรุ่งนี้
อืม
ทั้งร้อยที่เราสั่งขายเลยนะครับ แต่ถ้ากองนี้อยู่ภายใต้มาตรการ redemption gate นะครับ หนึ่งร้อย
อืม
บาทอาจจะทยอยได้รับคืนในเวลาหลายวัน
อืม
วันนี้อาจจะ สิบ บาท สิบ บาทนะครับ ไปจนถึงวันที่เขาจัดการเงินส่วนนี้ได้ได้หมด คือคือเขาต้องขอเวลาในการไปขายหลักทรัพย์ในกองทุนมานะครับ ก็รอหน่อยแต่สุดท้ายจะได้คืน
อืม
นะครับ
อ่าเข้าใจไปแล้วสองแบบ
ครับ
เห็นว่ามีเจ็ดแบบอีกห้าแบบนี่เป็นไงบ้างครับ
ครับ แบบที่สาม แบบที่สาม เรียกว่า notice period นะครับ เป็นการกำหนดระยะเวลาที่ต้องแจ้งล่วงหน้าในการจะส่งคำสั่งขายนะครับปกติเราอยากขายวันนี้เราก็ส่งคำสั่งนะครับ
อืม
ถ้าเราส่งภายใน Cut off time ของกองทุนนั้นบลจ.ก็รับไปทำรายการ แล้วเขาก็จะให้เงินเรากลับคืนมาตามเวลาที่กำหนดตามปกตินะครับ
อืม
แต่ในภาวะที่ไม่ปกติซะหน่อยนะครับบลจ.อาจจะขอเวลาเพิ่มเติมนะครับในการไปทำธุรกรรมข้างหลังไปการในการขายหลักทรัพย์เพื่อมาคืนนะครับบลจ.สามารถตั้ง
อืม
notice period ได้ หลักการง่ายคือว่าเขาจะบอกแหละว่าถ้าอยากขายนะให้บอกล่วงหน้ากี่วัน
อืม
นะครับ ปกติเราอยากสั่งขายเราก็สั่งนะครับ แต่อันเนี้ยให้บอกล่วงหน้ากี่วันเขาจะแจ้งมานะครับ
อืม
ก็เป็นการให้เวลากับบลจ.ในการทำธุรกรรมให้ผู้ลงทุนได้ประโยชน์มากที่สุด ส่วนแบบที่สี่นะครับ เรียกว่า suspension of dealing นะครับ มันก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งนะฮะ คือระงับการซื้อขายในบางช่วงนะครับ ก็คือเข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับซึ่งแบบนี้บลจ.เขาจะบอกว่าช่วงไหนเนี่ยไม่รับคำสั่งซื้อขายนะ
อืม อ่า อืม
ให้รอไปก่อน
อืม
เดี๋ยวพอครบกำหนดนี้เนี่ยค่อยมาว่ากันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นการเหมือนกับให้ผู้ลงทุนได้ย่อยข่าว
อืม อื
ตั้งสตินะครับ
ม
มันอาจจะมีข่าวดีหรือว่าข่าวใหม่ที่ทำให้คลายกังวลลงมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการให้เวลากับวงการได้ย่อยข่าวปรับตัวแล้วค่อยไปว่ากันใหม่
อ่า อืม อ่าเข้าใจไปแล้วสี่แบบ
ครับ
เกินครึ่งทางแล้วเหลืออีกสาม
ไปกันต่อในแบบที่ห้าและหกนะครับ ผมจับรวมกันเพราะว่ามันคล้ายกันในความเห็นผมนะ เรียกว่า
Liquidity Fee.
กับ anti dilution levies นะครับ
อืม
ในภาวะที่ตลาดมีความกังวลนะครับ แล้วมีปริมาณซื้อขาย โดยเฉพาะฝั่งขายเนี่ยมากเป็นพิเศษ มันอาจจะเกิดภาระในการทำธุรกรรมสำหรับบลจ.
อืม
มากขึ้นกว่าปกตินะครับ บลจ.อาจจะกำหนดค่าธรรมเนียมเพิ่มเป็นพิเศษในช่วงนี้ได้ เพื่อส่งสัญญาณให้ผู้ลงทุนว่าอาจจะให้คิดให้ดีก่อน ให้ย่อยข่าวซะหน่อย ให้ลดความแตกตื่นลงนะครับ แล้วมาดูว่าจะทำธุรกรรมจริงไหม
อืม
ค่าธรรมเนียมที่คิดเพิ่มขึ้นเนี่ยในความเห็นของผมนะ บลจ.ไม่ได้อยากคิดหรอก มันเป็นเรื่องปวดหัว
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าทำแล้วเกิดประโยชน์กับผู้ลงทุนเอง คือผู้ลงทุนไตร่ตรองได้มากขึ้นนะครับ รอข้อมูลมากขึ้น แล้วอาจจะไม่ทำธุรกรรมนั้นหรือทำน้อยลงนะครับ มันก็จะเกิดภาระกับระบบการเงินน้อยลงนะครับนี้เป็นกลไกที่ตั้งขึ้นมาเพื่อประโยชน์ผู้ลงทุนเองนะครับ
อืม อื ม
แบบสุดท้ายนะครับ เรียกว่า swing pricing นะครับ
อืม
เช่นเดียวกันมันจะเป็นเรื่องคล้ายๆกันแหละนะครับ ในบางช่วงที่ตลาดเนี่ยมีธุรกรรมซื้อขายกับกองทุนรวมมากเป็นพิเศษ กองทุนรวมต้องซื้อของเข้ามาเยอะ หรือว่าต้องขายของไปเยอะนะครับ
อืม
ราคาหลักทรัพย์ที่ได้เนี่ยอาจจะสูงกว่าปกติหรือต่ำกว่าปกติก็ได้เช่น
อืม อืม
ในฝั่งที่มีแรงซื้อเข้ามาเยอะนะครับ บลจ.ก็ต้องเอาเงินไปซื้อหลักทรัพย์เข้ามาในกองทุน ซึ่งอาจจะต้องได้ราคาสูงกว่าปกติเพราะว่าต้องไล่ซื้อเพราะเงินเข้ามาแล้ว
อืม
ในทางกลับกันนะครับ
อืม
ถ้าเกิดผู้ลงทุนเนี่ยมีคำสั่งขายจำนวนมากนะครับ บลจ.เนี่ยก็ต้องไปขายหลักทรัพย์ในกองทุน เป็นจำนวนมากในเวลาที่ไม่นานนะครับ ราคาที่ได้ก็อาจจะต่ำกว่าปกติเหมือนกัน ดังนั้นกลไกนี้นะครับ swing pricing เนี่ยแปลว่า ราคาหน่วยลงทุนเนี่ยอาจจะมีการปรับค่าเป็นพิเศษนะครับ เพื่อสะท้อนราคาซื้อขายหลักทรัพย์ที่อาจจะสูงหรือต่ำกว่าระดับปกติด้วยนะครับ
อืมอ่าเข้าใจเยอะขึ้นเยอะเลยครับสำหรับเรื่องของเครื่องมือบริหารความเสี่ยงด้านสภาพคล่องของกองทุนรวมซึ่งเขาก็มีทั้งหมดเจ็ดเครื่องมือนะครับแล้วก็แบ่งเป็นสองส่วนแบบที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการจำกัดการทำธุรกรรมนะครับแล้วก็แบบที่สองก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการค่าธรรมเนียมเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ลงทุนเองในภาพรวม
ครับ ใช่ครับ
นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เพื่อประโยชน์ของผู้ลงทุนเองเวลาที่เราเห็นการใช้มาตรการอะไรแบบนี้เราก็จะได้รู้ที่มาที่ไป
ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและทำไมถึงต้องใช้
ครับ
นะครับ
ส่วนที่เรานำเสนอวันนี้เป็นภาพรวมนะครับโดยเน้นส่วนที่สำคัญและเคยเกิดขึ้นแล้ว
อืม
เพื่อให้ผู้ลงทุนได้รับข้อมูลอย่างรวดเร็วนะครับ แต่รายละเอียดมีเยอะนะแต่เขาก็เปิดเผยไว้แล้วแหละนะครับ
อืม
ในหนังสือชี้ชวนของกองทุนรวมแต่ละกองเนี่ย กลต.กำหนดให้บลจ.ต้องระบุมาตรการที่สามารถใช้ได้
อืม
อย่างชัดเจนนะครับ เขาจะหยิบมาใช้เองโดยไม่บอกล่วงหน้า
อื
ไม่ได้บอกในหนังสือชี้ชวนไม่ได้นะครับไปอ่านเราจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ
ม ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยเว็บไซต์สำนักงานกลต.นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ของสมาคมบริษัทจัดการลงทุนนะครับ มีระบุรายละเอียดอธิบายไว้เพิ่มเติมชัดเจนนะครับ สามารถอ่านเพิ่มได้ด้วยครับ